สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเหมยนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ดูน้องเหมยวันนี้คึกค่ะ เมื่อคืนฝนนะคะ ดูวันนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ หนูเป็นอะไรลูก คึกคักเช้าช้างคึกคักนะคะแม่แม่จ๋า มาดู เวลาเล่นนะคะ เอ้ยขาก็มา เฮ้ย เป็นยังไง เป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ หืม เป็นยังไงคะ บอกอาการสิ เป็นยังไงคะ บอกอาการแม่สิว่าเป็นยังไง หืม เฮ้ย ทำไมเหมือนไม่มีรอยนอนเลย <laughs> นอน นอนข้างเดียว <laughs> อ่ะเด็กน้อยขี้ดื้อ เด็กน้อยเจอน้ำฝนนะคะ เด็กน้อยเช้านี้ก็เหมือนแบบบรรยากาศดีมากเลยค่ะ อากาศครึ้มเหมือนฝนจะมาเลย เออ โอ้ แรงเยอะค่ะ เออ เอาเดินเอ็ดแล้ว มาทุกสเต็ป ถ้าวันไหนฝนตกนะคะ น้องช้างก็จะคึกนะคะ น้องเหมยเรา เจอน้ำฝนแล้วคึกเลยนะคะนี่ โอ้ เสียงดังเจ็บไหม เจ็บไหม เจ็บไหมหรือ <laughs> ดูดู หญ้าติดตูด หญ้าติดตูดแล้วนน ดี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  เอ๋ย เอ๋ย <laughs> เอ๋ย กำลังโตแล้วก็เล่นแรงด้วยนะคะนี่ กำลังซน เวลาเรียบร้อยก็น่ารัก เวลาเล่นก็เล่นแรงนะคะนอนดูดูจะถอยหลังไปเตะใครนั้นถอยหลังไปใส่คุณพ่อ เอาดีดขาหลังให้พ่อบ่ดีดขาหลังพ่อเลย ดีดดีดได้ไหมเอากล้าดีดไหม <laughs> เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดนแส้โดนไม้เรียว เออ เออ <laughs> ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ